Commuter ตัวใหม่ เบาะไฟฟ้าใครว่าทำไม่ได้ บุญชูรถตู้ เก้าเก้าเก้า ทำได้ค่ะ เบาะไฟฟ้า เราแปลงมาเป็นเบาะไฟฟ้า ปรับเดินหน้าถอยหลังเอนขึ้นลง หนังตัวนี้เป็นหนังแท้ด้วยนะทุกคน มีเท้าแขน และนี่มันจะตึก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 อยู่ตรงนี้ อันนี้สามารถดันหลังได้ด้วย ซึ่งมันคือแปดทิศทาง แล้วอันนี้สามารถเพิ่มได้ด้วยเท้าแขน แต่ว่าเท้าแขนเพิ่ม สี่พัน บาท เบาะนี้เป็นเบาะหนังแท้คนมันคือหนังแท้นะ สี่พัน บวกอันนี้ให้ทายราคาเท่าไหร่ทุกคน ทุกคนคิดว่าถึง ห้าหมื่นไหมติ๊กตอกติ๊กตอกไม่จ้ะทั้งหมดนี่รวม สามหมื่นสองพัน บาท
จริงๆต้องคนบอกว่า